สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ดาวพาทุกคนมาดู ต้นสับปะรดที่บ้านนะคะ ทุกคน นี่จะน้องเขายังไม่แก่นะคะ ทุกคน นี่เขายังเขียวอยู่เลย แล้วก็ตาเขายังไม่ห่าง อันนี้ตาเขายังถี่อยู่นะคะ ทุกคน อึ๊บอุ้ย นี่นะคะ ทุกคน แต่ใบเขาจะแบบคมมาก เสียงไก่ขัน เดี๋ยวแม่ดาวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ทางด้านนู้นนะคะ ไปกันเลย อันนี้นะคะแม่ดาวจะพามาดูสับปะรดอีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่จ้า อันนี้น้องเขาเริ่มจะเหลืองแล้ว แต่ตาเขาก็ยังถี่อยู่นะคะ ยังไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สับปะรดของสวนบ้านบุญจ้า ทุกคน เนี่ยปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ที่บ้านเราปลูกพอได้กินนะคะ นี่จ้า อันนี้แม่ดาวเอามาปลูกเพราะว่าตอนนี้แม่ดาวซื้อกินนะคะ แม่ดาวก็ตัดตรงนี้ออกก็เอาตรงนี้มาปลูก แล้วมันก็ขึ้นมาค่ะทุกคน เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ